เอาแล้วนะครับนะจุดนี้กันนะครับ นี่พบกับ Shadow TV TV ซ่าๆอีกครั้งนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็น Shadow TV TV ซ่านะครับ เรื่องที่ทำไมต้องใส่คำว่าซ่าตามท้ายก็เดี๋ยวบอกทีหลังกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะจุดนี้นะ เราจะไปดูสถานที่จริงเลยสถานที่ใช้ปล่อยนิวเคลียร์ไปดูกันเลย
ดีเจฟุก นอนสต็อปมิก
เอาแล้วนะ ผมคือท่านนายแสน การปล่อยนิวเคลียร์เราจะจุดที่ชนวนแล้วก็มันจะไปลงที่หมู่บ้าน NPC เพราะฉะนั้นจงจำไว้ ผมคือท่านนายแสน <laughs> เอาแล้วนะครับนะจุดนี้นะนิวเคลียร์ได้ถูกปล่อยแล้วตอนนี้ได้อยู่ในสถานที่จริงนะครับ สถานที่โดนนิวเคลียร์ลงก็อยู่ข้างหลังแล้วครับ ซึ่งก็เป็นรูโบรเลย เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัววินเทอร์เลยนะครับ เราจะไปถามท่านนายแสนกันครับ ว่าเขาคิดยังไงกับวินเทอร์หายไป ถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าวินเทอร์จะตายยังหรือไม่ คุณก็ต้องติดตามชมใน part หน้านะครับ part หน้านั่นเอง <laughs> ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ